ครับขอรูปครับผมหนึ่งสองรูปครับผม
นมนมนม สวัสดีครับน้อง โอเคขอบคุณครับ
พี่อะไรเราดีขึ้นยัง
ฮะ
พี่ชายเราดีขึ้นยัง
ใคร
พี่ พี่ที่เป็นนักข่าวอ่ะ พี่ผู้ชายอ่ะ
เป็นไรอ่ะ
เรารุ่นรุ่นพี่อ่ะ พี่ไปไม่บ้านหรืออะไรบ้าง
เอาวินิตเอาวินิต
อ๋อพี่วิทย์
เป็นไงบ้างดีขึ้นไหม
เดี๋ยวจะมีการจัดงานหาเงินช่วยแกอยู่หน่อย
อืมบอกผมด้วยนะ
เออได้ดีมาก อีกรูปนึงครับพี่คุยกันสนุกเมื่อวานเนี่ย
พี่อยู่ไหนพี่จะลง เอาไปการรถมาเดี๋ยวเอออยู่กับมาร์กอะอยู่กับมาร์กอะ
หนุ่มขออีกรูปครับพี่หนุ่มครับ หนึ่งครับหนึ่งสอง
ครับหนึ่งสอง หนุ่มครับ ดีครับ
หนึ่งท่านถึงแค่นี้ สองลูกสุดท้ายนี้ ปิดหน้ามานะโอเคเลยแค่นั้น ได้เลยค่ะหนึ่งสองดีค่ะ
เราต้องใช้เก้าอี้เหรอเออพี่ว่าต้องใช้คนเยอะไง วางนะวาง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ่อพ่อไม่อยากให้ขับเลย
สวัสดีครับท่านพ่อ
แล้วดูดูดูรองเท้าให้พ่อ
พ่อ พ่อ น้าสวัสดีครับพ่อพ่อไหนนะ แม่
พ่อ
แม่
แม่แม่
แม่
เออผมเป็นพ่อครับ
แม่ ลงนั่งก่อนนิดนึงใคร
ตามพี่
แอมแอมตามพี่พี่พี่ปูไอ้บุตรดิ
พี่ปูไอ้บทอ่ะ
พี่ปูไอ้บุตรอ่ะ
ลงครับลงมาทางนี้นิดเดียว
ครับ โอ้
เอ๋ พร้อม ตอนนี้หมูหลงกดไหวป่ะถ่ายเดียวแป๊บนึง
เอาเลยเอาเลย
อ่า อ่าเดี๋ยวดิก็ยังอีกคนยังไม่มาดิ
ไม่ไม่ผมเยอะแล้วพี่หนุ่มพี่หนุ่ม
อ่าหนุ่มหนุ่มหันข้างให้พี่น้านิดนึงด้านละโอเคพร้อมหนึ่งสองดีมือไพ่หลังพี่น้านิดนึงหนุ่มนิ่งๆนั่นละถูก ก้มหน้านิดนึงหนุ่มอีกนิดนึง ใกล้นะหนุ่ม โทษนะหนุ่มหันข้างให้พี่น้านิดนึงด้านละครับได้เลยครับพร้อม นี่ character ขอบคุณครับ
เดี๋ยวนะลูกครอบครัวครับครอบครัว
เดี๋ยวให้มีที่มาที่ไปของท่านของพญาเนี่ย
เออคุณลูกชายคะเห็นปากเห็นปากของพ่อไหมคะ
มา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 ยืน
พ่อไหมคะ
เอาแม่ยืนแม่
ครับแดง
อ่าบทยืนตรงกลางเลยแม่ยืนเออพี่หนุ่มกับผมยืนยืนดิเอออย่างนี้ตรงนี้
แม่ขอขย่งเท้าได้ไหมคะ
น่ารักที่สุด
ขย่งเท้าเลยเจ๊
ขึ้น
ไปจัดไปเจ๊
ขึ้นเลย
ฝากฝากฝากถ่ายหน่อย
พี่หน่องใครก็
บ้านเราบ้านเรา เรื่องเรื่องนี้อบอุ่นครับในเรื่อง
พ่อเป็นคนดีเหมือนกันเวลาไม่กินเหล้า
เรื่องนี้เป็นเรื่องคนดีนะครับ มีมีคนนี้เหี้ยครับ
สัตว์
อะไรนะ
สัตว์
ขอโทษครับ
ไอศาสตร์ทางเนี้ย
ครับ ภาษาโบราณ
ศาสตร์ศาสตร์ทางด้านนี้
นี่นี่กล้องที่กล้องที่หนึ่ง
หนึ่งหกนี่ต้องลงไทยรัฐนะครับรูปนี้
โอเคหนีแล้วให้พี่พี่
เกม เขย่าเก้าอี้บ้างไหม
ฝั่งไหนบอกด้วยนะ
เดี๋ยวขอฝั่งนี้ครับฝั่งนี้
พี่หนุ่มขอบคุณมาก
ไป ไปญี่ปุ่นหญิงไป
ลงไอจี
พาสเวิร์ดไอเกม เกม ถ้าจะเลื่อนเก้าอี้บอก
เนี่ย
ตอนนี้นะครับพี่หนุ่ม
อืม
ทำไม่ดีครับ
ขอครึ่งตัวนะครับ หนุ่มครับหนุ่มครับ หนุ่มครับ ขอครึ่งตัวนะครับ
อ๋อลุกลุกลงนิดเดียว ไปยังไม่ดีนะยืนมันแค่ดีละโอเคแล้วหนุ่มก้าวขาไปนิดเดียว โอเคนิ่งโอเคครับพร้อมโอเคครับดี ดี ไปไปนิดเดียวอ่าแล้วมองอย่างนี้นั่นละใช่เยี่ยม ใช่ ดี ก้มหน้าไปนิดเดียวหนึ่งสองนั่นละ
คอยพี่คอยคอยดู
พี่หนุ่มครับพี่หนุ่ม
อยู่ตรงนี้เองค่ะพี่
ขออนุญาตนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
แนะนำด้วยนะ ไปแล้ว
เยี่ยมที่สุด ได้คู่ไหม เอาน้ำไหมคะ
ดีแล้วดีแล้ว
นะ
นะ แบบอายุใกล้ๆกันอะไรอย่างเงี้ยครับเลยครับเลย
พี่กับหมวก
ถือพายไปด้วย น้องพี่เองไว้
จะบอกว่าเก้าอี้กับหมวกหนูเข้ากันมาก
ถ่ายรูปนิดนึง หนุ่มก้มหน้านิดเดียวเจมก้มหน้านิดนึง ขอบคุณครับ เอาอะ อะไรอ่ะ
ยิ้มเข้ามาเล่นไงเป็นพ็อปเป็นพ็อป
สวัสดีครับ ผมศรรามเพชรพักครับ เล่นเป็น พระนิติธรรมฤาษีครับเป็นพระครับ
ไม่เห็น
บุคลิกก็คือ เป็นข้าราชการในกระทรวงยุติธรรมครับก็เป็นตุลาการ ครับผมแล้วก็ได้มีโอกาส ตามเสด็จพระราชดำเนิน นะครับ พระราชโอรสหรือว่าพระราชธิดาไปศึกษาต่อต่างประเทศเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายก็เลยได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งแล้วก็เป็นความประสงค์ของ เป็นพระประสงค์ของในหลวงรัชกาลที่ห้าครับ
ในเรื่องได้จะได้เจอกับพี่บุ๋มปนัดดา
เจอบ้างครับเจอบ้างครับ พี่บุ๋มเป็นเจอรู้จักกันมาตั้งนานแล้วนะครับกว่าสิบปีแล้ว แล้วก็พี่บุ๋มเป็นคนเหมือนเดิมครับเจอกันกี่ครั้งก็ อัธยาศัยดี ครับแล้วก็จะค่อนข้างจะเอ่อทำอะไรแบบว่า hyper hyper นะฮะ
มีอมยิ้มเหมือนคิดอะไรอยู่
ก็แบบว่าขี่มอเตอร์ไซค์บ้างอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวต้องรีบไปขี่มอเตอร์ไซค์หรือหรือพี่บุ๋มเป็นคนตรงๆอ่ะเป็นคนพูดตรงๆมีอะไรก็พูดกันตรงๆแล้วก็ สามารถที่จะคุยกันได้ทุกเรื่อง
ถ้าพูดถึงบุ๋มปนัดดาจะคิดถึง
เออบางทีก็โกะนะ <laughs> อย่าโกรธกันนะพี่บุ๋ม ล้อเล่นบางทีแกก็มีแบบมุมขำๆอะไรอย่างเงี้ยฮะที่พี่บุ๋มสามารถอยู่ในเอ่อเป็นผู้หญิงหนึ่งคนที่อยู่ในกลุ่มของผู้ชาย ซึ่งมีผมมีพี่น็อตมีพี่ต้น มีเคนอยู่ได้อะแล้วมีพี่บุ๋มคนเดียวได้พี่บุ๋มสามารถทำได้ ครับ ครับพี่บุ๋มสวัสดีครับ
พี่เดี่ยวคะพร้อมแล้วค่ะ
เชิญเอ่อพวกผู้เชิญพวกตากล้องอาวุโสนะครับ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เพิ่งซื้อการ์ดมาใหม่
ใครที่ยังทำระบบกับกล้องแบบใหม่ไม่ได้ก็ถามรุ่นน้องมาดู เขาจะได้ทำมาหากินกันลุกลุกเออลุกนั่งนานแล้ว
ลุกนานตั้งแต่เมื่อวานละ
ใครที่สักการะหลวงปู่โตครับเชิญมาถ่ายมา
ใจเย็นขอประแบตนิดนึง
นะครับ ใครที่ใครที่ห้อยหลวงปู่โตเชิญด้านนี้นะฮะเชิญด้านที่ที่ที่เดียวพี่เดียวเลย
ดูใครมั่ง
อ้าววันนั้นเห็นกองแม่หนูไปด้วยนี่ รับงานเยอะนะเรา
ไม่เล่นแล้วร้อนมาก หนักมากด้วย
กราบเรียนเชิญรุ่นจุลศิษย์ปาร์คนะครับ
พี่ก็พูดเกินไป
ด้านนี้นะฮะรุ่นจุลศิษย์ปาร์ค
ลองบิดตัวนิดเดียว
ครับ
หมดแล้วหมดเลยนะหาไม่ได้นะ
ครับ
หมดแล้วหมดเลยนะ
คุณลุงคุณลุงคุณน้าคุณลุงอารมณ์เชิญถ่ายนะครับ
หาไม่ได้แล้วนะ
ครับ
เอายี่ไหม
โอ้โหดูเลนแล้วอ่อนใช้เป็นหรือเปล่า
ยังผ่อนไม่หมดนะหนุ่มก็พูดอะไรเกินไป
เข้าเรื่องนะ บิดตัวอีกนิดเดียวปึ๊บโอเคครับ
โอ้โหไม่มีใครสู้เลย รอดเลยเออมี
โอเคอ่ะ ดีครับ ได้นะ โอเคเบาๆปึ๊บ ดีนะ โอเคปึ๊บ นมนมขยับทางขวามือตัวเอง อีกนิดอีกนิดโอเคพอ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  นะ ได้ นี่นะ โอเคมา ปึ๊บ โอเค โทษลุงบิดขวาขวาเยอะๆเลยขวาปึ๊บปึ๊บโอเคแล้วหันหน้ากลับมาปึ๊บบล็อกปึ๊บโอเคตานะสายตา โอเค โอเคครับ
ดูดู โอเคเออแค่นี้พอ โอเคครับโอเคครับได้ ได้ครับโอเคครับ ได้ หนุ่มหมุนไปตรงนี้หมุนหมุนไปนี้โอเคพอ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 แล้วหันหน้ามาพอหันมาที่ผม ก้มตรงนี้เดียวโอเคครับ ได้ ผมหน้าตรงนี้เดียว ลูกหนึ่ง โอ้
สวยอยู่นี่
สวยอยู่นี่ศรราม
เฮ้ย
ครับ
มาไม่ถ่ายอ่ะ
ขยันจริงคนนี้นะ ขยันเกินเหตุแล้วเนี่ยเพราะว่า
ไม่ได้ มันไม่ดี
โอเค ขอบคุณครับ
ซีครับ
พงพงพง พงขยับ
ขยันน่าดูว่าพี่
พี่เป็ดเข้าเฟรม โอเค thank you
ขาดคนไม่ได้นะพี่
ไม่จับนี่เฟรมครึ่งตัวเองนะ ปึ๊บ
ขาดเป็นลูกเดียวนะพี่ไปไป
ได้ โอเค นิ่งนะ บล็อก สายตาอย่างเดียวที่กล้องปึ๊บกล้องมา
ตามที่บ้านเนี่ยเอาปีนี่
นิดนึง โอเคขอบคุณครับ
ตามหาย
ดี
พี่พี่หนุ่ม
พอดีไปพอดีแอน
ได้ใช่จะถามเลย
พวกเราพาเด็กสวัสดีอาปิ่นหน่อยไหม
ค่ะ
มาแค่นี้นะ จับด้วยนะ สวัสดีอาปิ่นหน่อย รูปแบบ
เอ่อก้อยมันหายไปไหนละเดี๋ยวมามั้ง โอ้โอ้ไม่ทันละโอ้ จะหัวที ตัวอะไรอ่ะ
ไรอ่ะ
โอ้โอ้โอ้โทษทีต้อง
จะให้พี่หนุ่มเล่นไหมเนี่ย
ขอถ่ายรูปกับผมอ่ะ ด้วย
ได้
เรียนเชิญนะ
ได้
อ่าพวกเราตั้งแถว
เก็บไม่หมดวะ พี่ยุ้ยเข้าไปเลยค่ะ
ขอโทษนะคะ
เชิญครับเชิญครับตามลำบากเลยครับ
หนึ่งสอง อีกรูปนะคะ หนึ่งสอง ค่ะ
คุยอยู่แต่ว่าไอ้ต้องคุยปิด ฮะ ยังเดือน
ขอบคุณอาปิ่นมากนะครับเด็กๆทุกคนรัก
โอ้จริงอ่ะ
ติดตามไอจีอาตลอด
สวัสดีค่ะ ดาวจะให้
ทุกคนนะครับ
background ไม่สวยพี่หนุ่ม
เอา เอฟ ซี มาให้หมดเลยน้องถ่ายให้มาเร็ว มาเร็วครับเชิญครับเชิญพี่เดือน พี่อยู่ฝั่งนู้นไหมครับ
จะพูดยังไงไม่แล้วดอกไม้เราอะ
พี่ยืน
ไปเอาดอกไม้